เรื่องราวของทีมชาติเกาหลีใต้ครับในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเพราะอย่างน้อยที่สุดครับทีมในระดับเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ถูกคาดหวังไว้ก็คือการเป็นทีมชนะเลิศครับคว้าแชมป์แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาพ่ายต่อจอร์แดนในรอบรองชนะเลิศและที่สำคัญครับเรื่องราวเบื้องหลังจากนั้นเนี่ยมันถูกเปิดเผยในแง่ลบครับนั่นคือเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างสองนักเตะคีย์แมนสำคัญซนฮึงมินในฐานะกัปตันทีมครับและอีคังอินในฐานะนักเตะดาวรุ่งที่เป็นความหวังใหม่และใช่ครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โต๊ะปิงปองมันรุนแรงเลยเถิดจนถึงขั้นว่ามีอาการบาดเจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้พามาไล่เลียงในประเด็นฉาวของทีมชาติเกาหลีใต้กันหน่อยครับและสำคัญครับมันอาจจะผูกโยงไปถึงภาพสะท้อนในสังคมของประเทศนี้ครับที่ยังนิยมความรุนแรงเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างแนวความคิดวิธีการมองเป็นอย่างไรบ้างและบทสรุปเป็นไปในทิศทางไหนติดตามเพจนี้พร้อมๆกันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเข้ามาแล้วนะครับ Mainstand Thailand ของเรานะครับเสิร์ฟคอนเทนต์แบบนี้ใหม่ๆทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทครับระหว่างซนฮึงมินกับอีคังอินนะครับเริ่มต้นที่เราเห็นในภาพใหญ่ๆก็คือการเปิดเผยจากสื่อ The Sun ครับจอมแฉเบอร์ต้นๆของวงการสื่อมวลชน The Sun รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงรับประทานอาหารมื้อเย็นครับของนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้โดยกลุ่มหนึ่งที่เป็นอีคังอินครับบรรดาเด็กๆกลุ่มดาวรุ่งรีบกินข้าวเย็นให้เสร็จครับเพื่อจะได้ไปมีเวลาพักผ่อนในการเล่นปิงปองกันซนฮึงมินครับผู้เป็นแข้งซีเนียร์แล้วก็กัปตันทีมรู้สึกไม่โอเคครับกับการกระทำครั้งนี้ของกลุ่มรุ่นน้องเพราะเขาเห็นว่าช่วงเวลาในการรับประทานอาหารบนโต๊ะเดียวกันเนี่ยมันคือช่วงของการพูดคุยครับสร้างสัมพันธ์เปิดเผยแง่มุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆก่อนที่จะลงเล่นเกมใหญ่ในรอบรองชนะเลิศเอเชียนคัพที่เจอกับจอร์แดนซนฮึงมินจึงลุกขึ้นไปแล้วพูดคุยกับกลุ่มบรรดาน้องๆครับที่เล่นปิงปองอยู่ซึ่งเดอะซันรายงานว่าบางส่วนของในกลุ่มน้องๆเนี่ยรู้สึกไม่พอใจครับแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่ซนฮึงมินจนเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทและผลที่ออกมาก็คือซนฮึงมินนั้นได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือฝั่งขวาเห็นได้จากเกมที่เจอกับจอร์แดนนั่นแหละครับมีการพันผ้าเอาไว้ก่อนที่เวลาต่อมาครับเจ้าหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้หรือว่า เค เอฟ เอ เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันครับว่าเหตุการณ์ทะเลาะกันของนักเตะภายในแคมป์ทีมชาติช่วงเอเชียนคัพเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงครับรวมถึงอีคังอินครับหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่ถูกรายงานว่าไปมีเรื่องทะเลาะกับซนฮึงมินก็ได้ออกมากล่าวคำขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ยอมรับว่ามีการทะเลาะกันจริงครับในแคมป์ทีมชาติอีคังอินโพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรม ของตัวเองครับบอกว่าผมขอโทษที่ทำให้แฟนบอลของเราต้องผิดหวังผมขอโทษจริงๆผมควรจะเป็นผู้นำที่ดีและทำตามคำแนะนำของรุ่นพี่อย่างซนฮึงมินผมขอโทษที่แสดงภาพลักษณ์ที่ไม่ดีออกไปผมตระหนักถึงสิ่งที่แฟนฟุตบอลคาดหวังเสมอ จากนี้ผมจะพยายามทำให้พี่น้องในทีมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้และจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นและหลังจากนั้นนะครับมันก็มีสื่อท้องถิ่นครับนั่นก็คือยอนฮับนิวครับสำนักข่าวในเกาหลีใต้เนี่ยเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยรายงานว่าเดิมทีแล้วนะครับกลุ่มบรรดานักเตะรุ่นน้องนำโดยอีคังอินเนี่ยเล่นปิงปองกันอยู่แล้วครับจนกระทั่งซนฮึงมินครับรวมถึงนักเตะคนอื่นๆอีกหลายๆคนเนี่ยเดินมาถึงห้องอาหารเพื่อจะรับประทานอาหารแล้วก็เป็นตัวของซนฮึงมินเนี่ยแหละครับที่เดินเข้าไปหากลุ่มนักเตะที่กำลังเล่นปิงปองกันอยู่เพื่อบอกให้พวกเขานั้นลดเสียงลงหน่อยเบาลงหน่อยเพราะว่ากลุ่มพี่ๆก็กำลังพูดคุยกันอยู่แต่ถ้าว่าอีคังอินแล้วก็กลุ่มที่เล่นปิงปองกันอยู่นะครับก็ไม่ได้ทำตามครับไม่ได้เบาเสียงลงอย่างที่ซนฮึงมินขอร้องจึงทำให้กัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นั้นรู้สึกไม่พอใจครับจึงเดินไปกระชากคอเสื้ออีคังอินและอีคังอินก็ตอบโต้ด้วยการเหวี่ยงหมัดใส่ซนฮึงมินครับจนไปโดนเข้าที่นิ้วของกัปตันทีมนั่นแหละครับกลายเป็นอาการบาดเจ็บที่ทุกคนได้เห็นในเกมที่ลงสนามเจอกับจอร์แดนก่อนที่เหตุการณ์จะชุลมุนไปมากกว่านี้ครับคนอื่นๆก็เข้ามาห้ามแล้วก็แยกทั้งสองคนออกจากกันซึ่งในเวลาต่อมาครับกลุ่มนักเตะซีเนียร์ของทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยก็เรียกร้องให้เยอร์เกนคลินส์มันครับแบนอีคังอินไม่ให้ลงเล่นในเกมรอบรองชนะเลิศที่เจอกับจอร์แดนแต่สุดท้ายคลินส์มันก็เลือกที่จะใช้งานอีคังอินลงสนามครับมันอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุครับที่ทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือความสามัคคีภายในทีมเนี่ยมันมีรอยร้าวขึ้นแล้วสุดท้ายครับเกาหลีใต้ก็พ่ายต่อจอร์แดน สองศูนย์ ตกรอบไปอย่างไรก็ตามครับถ้าเรามองในภาพใหญ่ๆครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันระหว่างซนฮึงมินกับอีคังอินเนี่ยมันบ่งบอกถึงค่านิยมทางสังคมของประเทศเกาหลีใต้นั่นคือความรุนแรง violence คำคำนี้ครับองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับให้ความหมายจำกัดความไว้ว่าการใช้กำลังหรืออำนาจโดยเจตนาเพื่อข่มขู่หรือกระทำจริงต่อตนเองหรือบุคคลอื่นส่งผลหรือมีแนวโน้มสูงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บการเสียชีวิตหรืออันตรายต่อสภาพจิตใจความบกพร่องทางพัฒนาการหรือความทุพพลภาพปัจจุบันครับการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยการใช้ความรุนแรงนั้นเราก็พอจะทราบดีครับว่าในระดับสากลของโลกเนี่ยไม่มีใครสามารถยอมรับได้ครับแต่ถ้ามองไปที่สังคมของเกาหลีใต้ไอ้ความรุนแรงเหล่านี้ครับมันยังพอมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงที่ทำให้เกิดความบอบช้ำต่อร่างกายหรือจิตใจมันมีการวิเคราะห์ออกมาครับว่าเหตุผลที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเกาหลีใต้คือหนึ่งในประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากปรัชญาของขงจื่อครับนักปรัชญาชาวจีนที่แนวคิดของเขานั้นแพร่กระจายในพื้นที่เอเชียตะวันออกซึ่งพวกเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการทำงานหนักเป็นอย่างมากสำหรับชาวเกาหลีใต้ครับการทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวไปถึงความสำเร็จในชีวิตเนี่ยคือความคิดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกเขามาตั้งแต่เกิดเพราะมันถูกปลูกฝังกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับถ้าเรามองย้อนไปถึงแบบหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับเกาหลีใต้เหมือน เข้าสู่ยุคของการสร้างชาติใหม่ ทุกคนต้องทำงานอย่างหนักเพื่อยกระดับตัวเองให้ได้ หนักจนแบบแทบไม่มีเวลาพักผ่อน พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และจากประเทศที่ยากจนในช่วงเวลานั้นครับ พวกเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจของทวีปเอเชีย รวมถึงระดับโลก นอกจากการทำงานหนักแล้วนะครับ การทำงานเพื่อนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน หากลงมือทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากพอ พวกเขาก็มักจะถูกลงโทษแหละครับ จากกลุ่มรุ่นพี่หรือกลุ่มที่มีประสบการณ์มากกว่า มีอาวุโสสูงกว่า ลงโทษด้วยการแบบดุด่าอย่างหนักเลยเถิดไปถึงการทำร้ายร่างกายอย่างเช่นการตบหน้า ด้วยสังคมที่ยังเป็นระบบอำนาจนิยมสูงของเกาหลีใต้ ทำให้คนที่มีอำนาจหรือมีอาวุโสที่ต่ำกว่าแทบจะไม่มีสิทธิ์โต้แย้งหรือเถียงคนที่มีอำนาจและมีอาวุโสที่สูงกว่าได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่ก้มหน้ารับฟังและรับโทษกันไป แต่อย่างไรก็ตามครับไอการปลูกฝังเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนเกาหลีใต้เนี่ยเชื่อว่าการต้องเจอความยากลำบากหรือบทเรียนที่เต็มไปด้วยความรุนแรงอันหนักหน่วงต่อร่างกายและจิตใจเนี่ยจะช่วยหล่อหลอมให้พวกเขานั้นเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพ ด้วยเหตุนี้แหละครับไอความรุนแรงการรังแกคนที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าอ่อนแอกว่าหรือการบูลลี่กันเนี่ยนะครับจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสังคมของเกาหลีใต้ภายในครอบครัวภายในโรงเรียนภายในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์และอาจจะกล่าวได้ว่าสังคมของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับความรุนแรงครับซึ่งเราพบเห็นสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งในสื่อบันเทิงต่างๆภาพยนตร์ซีรีส์หรือในวงการกีฬาซองคอนคิมครับนักวิชาการชาวเกาหลีใต้เนี่ยเคยเปิดเผยกับสื่อที่ชื่อว่า Korea Herald นะครับบอกว่าผู้คนในเกาหลีใต้มักจะมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าการเจรจาอย่างสันติเมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นเรามักจะเห็นการโต้เถียงอย่างรุนแรงระหว่างคนขับรถบนถนนเกาหลีใต้หากรถคันไหนขับขี่ได้น่ากลัวและอันตรายรถคันอื่นๆก็จะบีบแตรไล่อย่างดุเดือดและขับไล่ตามรถคันนั้นจนไปถึงไฟแดงจุดถัดไปบางคนลงมาจากรถเพื่อกระแทกกระจกของรถคันดังกล่าวด้วยครับพร้อมกับตะโกนด่าตวาดใส่สาปแช่งใส่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมเกาหลีใต้เนี่ยส่วนมากผู้ใช้ความรุนแรงมักจะเป็นผู้ชายเพราะระบบสังคมชายเป็นใหญ่ที่ยังคงมีอยู่ในสังคมเกาหลีใต้ซึ่งมันสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์โชซอนครับหรือในช่วงคริสตศักราช หนึ่งสามเก้าสอง ถึง หนึ่งแปดเก้าเจ็ด จากผลการศึกษาของสถาบันพัฒนาสตรีแห่งเกาหลีใต้นะครับที่ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงความเท่าเทียมทางเพศและครอบครัวเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงซึ่งมีการสำรวจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผ่านกลุ่มสตรีที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่จำนวน เจ็ดพัน คน พบว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับหรือคิดเป็น สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเคยมีประสบการณ์ถูกทำร้ายร่างกายทางเพศหรือทางอารมณ์จากฝีมือของคู่รักที่อาศัยอยู่ใกล้ชิดกันครับทั้งคู่สมรสคู่รักคู่แฟนทั้งในอดีตและปัจจุบันมันเป็นการตอกย้ำให้เห็นครับว่าความรุนแรงเป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในสังคมเกาหลีใต้มาอย่างยาวนานและเป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถขจัดออกได้อย่างสิ้นเชิงแต่ถึงกระนั้นครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ เป็นสิ่งที่มีส่วนครับที่ทำให้เกาหลีใต้นั้นพัฒนาผู้คนพัฒนาประเทศจนกลายเป็นชาติชั้นนำของโลกส่วนวงการกีฬาพวกเขาก็ยังมีเรื่องของการใช้ความรุนแรงเข้ามาพัวพันอยู่ตลอดผ่านวัฒนธรรมการบูลลี่ที่เป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมเกาหลีใต้ครับแต่ด้วยความที่ผู้คนในประเทศนะฮะต่างคุ้นชินกับเรื่องแบบนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมไปแล้วจึงมองว่าการเย้ยหยันการเหยียดหยามการพูดจาดูถูกดูแคลนเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยให้นักกีฬาของพวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นลงลึกในรายละเอียดไปอีกนะครับว่าการที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพประสบความสำเร็จและต่อสู้กับบรรดานักกีฬาจากชาติอื่นๆและสามารถชนะได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบสบอลเทควันโดฟุตบอลวิธีการหลักๆก็คือให้พวกนักกีฬาเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักบีบเค้นให้เจอกับความยากลำบากแบบสุดขีดครับทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจซึ่งการบูลลี่ตัวนักกีฬาเนี่ยผ่านทางนักกีฬาด้วยกันเองหรือว่าจะเป็นสตาฟโค้ชก็เป็นหนึ่งในหนทางเหล่านั้นครับและการใช้ความรุนแรงเหล่านี้ครับก็ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะหายไปจากวงการกีฬาเกาหลีใต้และบางครั้งเนี่ยมันส่งผลกระทบกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับเช่นในกรณีของชเวซุคยอนครับนักไตรกีฬาที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ เพราะไม่สามารถรับแรงกดดันและการถูกบูลลี่ด้วยทางวาจาและการทำร้ายร่างกายโดยต้นสังกัดของเธอมันเป็นเรื่องที่สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างมากครับในวงการกีฬาเกาหลีใต้ทำให้เกิดการตั้งคำถามจากสังคมครับว่านี่คือหนทางที่มันถูกต้องหรือเปล่าครับกับการผลักดันนักกีฬาให้ซ้อมอย่างหนักเกินขีดจำกัดและก็ต้องเชื่อฟังทั้งรุ่นพี่ทั้งโค้ชอย่างเคร่งครัดแบบไม่มีข้อแม้รวมไปถึงการปลุกเร้าโดยการใช้ความรุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจมันเป็นคำถามก้อนใหญ่ๆเลยครับแล้วถ้าเรามองย้อนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างซนฮึงมินกับอีคังอินเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นครับว่าค่านิยมในการใช้ความรุนแรงในสังคมเกาหลีใต้เนี่ยยังคงมีอยู่และก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มันได้สร้างภาพลักษณ์ด้านลบต่อพวกเขาเองและเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งในวงการฟุตบอลเกาหลีใต้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวครับก็คือเยอร์เกน คลินส์มันน์โดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากพาทีมล้มเหลวไม่สามารถไปถึงแชมป์รายการนี้ได้รวมถึงแนวทางการเล่นที่ดูพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ส่วนประเด็นภาพลักษณ์ที่ถูกเผยแพร่ออกมาครับว่ามีการทะเลาะกันในแคมป์ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยนะครับชุนมยองกิลครับประธานสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยเปิดเผยว่าอาจจะมีบทลงโทษครับไปถึงทั้งสองคนก็คือซนฮึงมินกับอีคังอินด้วยการไม่เรียกตัวติดทีมชาติในโปรแกรมการแข่งขันครั้งต่อไปเพื่อเป็นตัวอย่างครับจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการหารือพูดคุยกับกุนซือคนใหม่นั่นแหละครับว่าเห็นด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเอาจากคำพูดของประธานสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้เนี่ยก็คือบอกว่าการลงโทษทางวินัยของอีคังอินและซนฮึงมินทั้งสองคนไม่ได้ค้าแข้งอยู่ในลีกประเทศเกาหลีใต้ดังนั้นมาตรการทางวินัยที่สามารถทำได้ก็คือการไม่เรียกติดทีมชาติในโปรแกรมถัดไปมันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกับกุนซือคนใหม่ซึ่งล่าสุดครับดูเหมือนว่าบรรยากาศทุกสิ่งอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าทางซนฮึงมินก็ออกมาโพสต์ทาง อินสตาแกรม ของทุกคนครับพูดถึงในเหตุการณ์ครั้งนี้ขอโทษที่มีส่วนร่วมในเรื่องราวดังกล่าวและก็พร้อมให้อภัยแข้งรุ่นน้องอย่างอีคังอินในโพสต์นั้นครับมีข้อความก็คือ สวัสดีผมซน ฮึง-มิน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวบางอย่างที่ค่อนข้างจะจริงจังสักหน่อย อีคังอินสำนึกผิดกับการกระทำของเขาและได้ขอโทษนักเตะทุกคนในทีมแล้วรวมถึงตัวผมเองด้วยตอนที่ผมยังเด็กผมเองก็เคยทำเรื่องผิดพลาดมากมายแต่ผมคิดว่าผมสามารถมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะคำแนะนำและคำสอนจากรุ่นพี่ที่ดีเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเราทุกคนในทีมชาติเกาหลีใต้ในฐานะนักเตะรุ่นพี่และในฐานะกัปตันทีมจะช่วยกันดูแลอีคังอินเพื่อให้เขาเติบโตเป็นนักเตะที่ดีขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้เราต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์สะท้อนให้เห็นถึงจุดที่ผมยังทำได้ไม่ดีพอดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกผมจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำแบบเดิมผมจะต้องคิดถึงเรื่องของทีมเป็นหลักและพยายามเข้าใจเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นอีคังอินกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องยากลำบากหลังจากเหตุการณ์นี้ได้โปรดยกโทษให้กับผมในฐานะกัปตันทีมชาติด้วยความกรุณาสักครั้งเราต้องขออภัยที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเราจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อทำให้ทีมชาติของเรานั้นเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมในฐานะกัปตันทีมผมต้องขอโทษอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้ถ้าประมวลผลทั้งหมดนะครับมันคืออีกหนึ่งบทเรียนครั้งสำคัญครับของวงการกีฬาเกาหลีใต้ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าความรุนแรงมันอาจจะยังวนเวียนอยู่ครับในสังคมของพวกเขาแต่อย่างน้อยการกล้าเผชิญหน้าการกล้าที่ยอมรับในความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นก็น่าจะส่งผลในแง่บวกในอนาคตต่อไปซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าบทเรียนนี้นะครับมันจะสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขได้อย่างจริงจังหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับบางครั้งเรื่องราวของกีฬาหรือว่าเหตุการณ์ในวงการกีฬานะครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงบริบททางสังคมของประเทศนั้นๆได้เอามาฝากทุกคนครับร่วมแสดงความเห็นเข้ามาได้ครับในเรื่องราวตรงนี้ระหว่างซน ฮึง-มินกับอีคังอินครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบในคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Mainstand ด้วยแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงก็คือกด Super Thanks ได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ